พระคาถามนต์รัก อีกหนึ่งสุดยอดพระคาถาปลุกรักปลุกเสน่ห์ เมตตามหานิยมคนรักใคร่ชื่นชม เมื่อสวดภาวนาเป็นประจำทุกค่ำเช้า หรือสวดก่อนออกบ้าน ก่อนไปพบเจอผู้คนเพื่อพูดคุย เจรจาธุรกิจทำมาค้าขาย จะช่วยให้เกิดเป็นเมตตามหาเสน่ห์ ใครเห็นก็รักชอบ ไม่รังเกียจเดียดฉัน ให้โอกาสให้การสนับสนุน อุดหนุนจุนเจือด้วยใจเสน่หา ท่านว่าดียิ่งนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา 9 รอบ โอมนะมะปะโรรันนขุเพติ พุทธังสรติจิตตังสมาคมา ธัมมังสรติจิตตังสมาคมา สังฆังสรติจิตตังสมาคมา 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 พระคาถาศักดิ์สิทธิ์บทนี้ พระอาจารย์ไสยเวทโบราณท่านใช้เสกเป่าสีผึ้งทาปาก น้ำมันหอมหรือดอกไม้หอม เพื่อมอบให้ศิษยานุศิษย์นำไปใช้ในการประกอบกิจการสัมมาอาชีวะ หรือในกรณีที่จะไปพูดคุย ไปเชื่อมความสัมพันธ์กับคนที่เรารักใคร่หมายปอง ก็จะช่วยให้สมหวัง สมรัก สมปรารถนาทุกประการ